สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับเกม
ครับพี่เนทครับ
ครับ
สวัสดีครับนะน้องเกมเองและน้องเนทเอง
ครับ
ถอกประเด็นหรือว่า ถกแล้วก็ทอล์กผสมกันนะครับ EP นี้
ครับ
นี่ EP ที่เท่าไหร่แล้วเนท
สามไหมพี่
3แล้วนะฮะ 2 EP ที่ผ่านมานี่คนดูประมาณ
สามแล้ว
3.8 ล้านนะครับ แต่ไม่ใช่ของเราดูรายการอื่น
เอาแล้วกัน รายการอื่น
<laughs> เฮ้ยแต่ก็คนก็ โอเคอยู่นะ ผมเข้าไปดูคอมเมนต์นะว่าใช้ได้อยู่นะ โดยเฉพาะ EP แรกนี่
2,000ทรงๆอยู่ 2,000
โดยเฉพาะ EP แรกนี่ดูเหมือนว่าน่าจะถูกใจใครหลายคนนะฮะ แล้วก็ EP ต่อมาเราคุยกันเรื่องดวงใช่ไหม
ครับ
แต่ว่า EP นี้น้องเนทส่งมาโอ้โหน่าสนใจมาก มันมีเรื่องนึงเกี่ยวกับการทำงานพี่ว่าต้องให้เนทเล่าดีกว่าว่าจุดเริ่มต้นที่จะคุยกันใน EP นี้ point หลัก ซึ่งคนเขาคงเห็นในภาพปกอยู่แล้วล่ะ
อืม
แต่ว่าเราต้องขยายนิดนึงว่าทำไมเราอยากคุยเรื่องนี้ แล้วเดี๋ยวเราจะไปคุยกันว่ามันเกิดอะไรขึ้นบ้างกับเรื่องนี้
ครับ เดี๋ยวเรื่องคลิปนี้ก็จะพูดถึงเรื่อง multi-skill กับความเป็นเป็ด
อืม
ว่ามันมีผลดีผลเสียยังไง จะสุดไปสักทางดีไหมหรือว่าไม่สุดสักทางมันดีกว่ามีผลเสียผลดียังไงก็จะได้ในมุมของพี่เกมที่เป็นหัวหน้ามาประมาณปีกว่าปีกว่าๆกับในมุมของเนทที่เป็นลูกน้องอะไรเงี้ยก็จะมีอะไรมาแชร์กัน
เฮ้ยคุณระดับ CEO คุณมาลูกน้องลูกน้องอะไร
<laughs> ผมก็ยังเด็กอยู่ผมก็ยังแบบว่าศึกษาอะไรเรื่อยๆแต่ว่า
พอกัน
ชีวิตการทำงานพี่เกมมันจะมีเยอะกว่าเนทแน่นอนอยู่แล้ว
ใช่ก็
ใช่
จริงๆถามว่าตัวเกมทำงานมานานไหมก็ไม่นานนะประมาณ6ปี6ปีตั้งแต่ประมาณ 6-7 ปีแหละแต่ว่ามันโชคดีอย่างหนึ่งเว้ยตรงที่เกมอะทำงาน3ปีที่แรกใช่ป่ะ
อ่า
2ปีครึ่งก็ขึ้นมาเป็นหัวหน้า แต่เป็นหัวหน้าในแบบใน
อืม
unit เป็น unit แบบ unit เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เช่นเดียวกันพอย้ายที่ทำงานมา ปีครึ่งต่อมา2ปีต่อมา ก็ปีนี้ปีที่3นะก็ขึ้นมาเป็นหัวหน้าในอีก
อ่า
unit นึงเหมือนกันอะไรเงี้ยมันก็เลยได้จับงานตั้งแต่เราเป็นพนักงานไล่ขึ้นมาเป็นหัวหน้าฝ่ายแล้วก็มาเป็น
อืม
คนคุมทั้งฝ่ายเลยอะไรอย่างเงี้ย
เรียกได้ว่าเปลี่ยน
ซึ่งก็เลยเจอ
สังคมมาค่อนข้างเยอะแล้ว
ใช่ใช่ใช่อาจจะมีประสบการณ์เรื่องของการทำงานออฟฟิศค่อนข้างเยอะซึ่งก็เลยอยากอ่ะโอเคอายุเนี่ย27
อ่า
28แหละแต่ก็ทำงานมาหลายที่พอสมควรแต่ก็อยากจะ ลองแชร์ดูว่าไอ้เรื่องของความเป็นเป็ด
ฮะ
ซึ่งจริงๆเนี่ยถ้าพูดคือ multi skill ถูกไหมทุกคนจะพูดแบบสวยงามว่าแบบว่าเฮ้ย
ใช่
เราต้องการพนักงานที่มี multi skill ถูกไหมครับทุกๆออฟฟิศนะ
อืม ใช่
แล้วก็ ถ้าพูดภาษาไทยง่ายๆอ่ะคือเราต้องการพนักงานที่แม่งทำงานให้เราได้มากกว่าเรื่องเดียวก็คือถนัดมากกว่าหนึ่งด้าน
อ่า
ไอ้เพราะแล้วพอความเป็นถนัดมากกว่าหนึ่งด้านมันก็เลยกลายไปสอดคล้องกับคำว่าเป็ดซึ่งแบบเป็ดใน ไม่รู้นะในมุมมองพี่เดี๋ยวเราแชร์กันมุมมองพี่เนี่ยเป็ดในยุคสมัยก่อนหน้าเนี้ยสักประมาณย้อนกลับไปสักประมาณ10กว่าปีอ่ะ คนที่ถูกมองว่าเป็ดอ่ะมันคือคนที่ไม่ประสบความสำเร็จอะไรสักอย่างคือทำหลายอย่างทำเป็นหลายอย่างแต่ว่าไม่สุดสักทาง
อืม
แต่ว่าในอีก10ปีต่อมาณช่วงเวลาเนี้ยมุมมองของคำว่าเป็ดอ่ะ
อืม
มันเปลี่ยนไปในมุมมองพี่นะ
อืม
ของเนทคิดว่าไงคือเนทอะมันอาจจะ gen เนทอะน่าจะเริ่มทำงานมาสัก3ปีถูกไหม
อืม
เราจะห่างกันสักประมาณ6 3ปีเรื่องของ
ประมาณนั้น
อายุงาน ของเนทโตมาคำว่าเป็ดที่มันเป็นยังไงบ้าง
จริงๆตัวนั้นเองก็เป็นเป็ดอยู่นะ คือมองว่าความเป็นเป็ดมันมีข้อดีอยู่ก็คือ
อืม
เราสามารถมองเขาได้เลยว่าเขาสนใจหลายเรื่องแล้วความที่เขาสนใจหลายเรื่องอ่ะเขาจะไปศึกษาเรื่องนู้นเรื่องนี้
อืม อืม อืม
ซึ่งมันแสดงเห็นว่าเวลาในแต่ละวันของเขาอ่ะเขาจะเอาไปลงกับพวกสิ่งที่เขาสนใจสิ่งที่เขาสนใจ
อืม อืมอืม
มันกลับกันกับคนที่ เก่งอะไรสักอย่างที่เขาแบบโฟกัสด้านนั้นด้านเดียว เขาอาจจะมีแบ่งเวลาไปทำอย่างอื่นเวลาดูซีรีส์อะไรเงี้ยแต่ถ้าคนที่เป็นเป็ดอ่ะเขาจะ
อืม
โฟกัสได้หลายเรื่องอย่างวันนี้อยากลองอันนี้เหมือนมีการแบบลองผิดลองถูกแล้วก็ลงลึกบางทีก็ลงลึกไปเลยอะไรเงี้ยแต่ว่าหลายๆคนก็มองว่าเอ้างี้มึงจะเสร็จมันจะสุดทางเหรอวะในเมื่อแบบ
อืม อ่า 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 เออ
เพราะว่าความเป็นจริงก็คือเรื่องเรื่องหนึ่งที่เราจะสามารถชำนาญได้เนี่ยเราอาจจะต้องใช้เวลาแบบมหาศาลจนกว่าเราจะบรรลุมันใช่ไหม
อืม
เพราะ
อืม
ฉันเชื่อว่าอะไรก็ตามสักเรื่องหนึ่งอ่ะมันเรียนรู้ไม่สิ้นสุดอยู่แล้วอย่างความเป็นครีเอทีฟเนี้ยตอนนี้มัน
อืม
digital media แต่ในอนาคต
อืม
คอนเทนต์ก็จะเปลี่ยนไปเราก็ต้องพัฒนาตัวเองตามยุคตามสมัยอยู่ดี
อืม
คราวเนี้ย
อืม
คนก็จะมองว่าเป็ดเดี๋ยวมันก็อ้าววันนี้มึงเรื่องนี้วันนู้นเรื่องนู้นสุดท้ายมันก็แบบ standard อะไรเงี้ย แต่ถ้าเกิดว่ามุมมองในหัวหน้า HR จะจ้างใครสักคนใช่ไหม ถ้าเกิดมี multi-skill เหมือนเขาจะลด
อืม
cost ได้ ถ้าเกิดว่าสมมติกราฟิกเขาอยากได้กราฟิกแบบนิดๆหน่อยๆไม่ได้แบบหวือหวาอะไรขนาดนั้นแต่คนเนี้ยตัดต่อได้อีกกราฟิกได้อีกลงล็อกพอดีแทนที่จะไปจ้างกราฟิกอีกคนเนี้ย
อืม อืม
ก็จะมาลงล็อกนี้พอดีได้หลายสายอะไรเงี้ย
อืม
ถ้าเป็นมิเกมน่าจะรู้เรื่องนี้ดีในการแบบ
อืม
manage ลูกน้องใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
อืม
คือต้องแยกก่อนไอเรื่องของความเป็น multi skill กับคนที่รู้ลึกกับรู้กว้างมันจะประมาณนี้คือเท่าที่พี่ research แล้วก็ลองอ่านอะไรๆจริงๆเรื่องเนี้ยที่เราคุยกันอ่ะมันมีการพูดคุยกันเยอะมากแล้วก็มีข้อมูลเยอะมากเพราะฉะนั้นถ้าใครได้ฟังก็ลองไป search หาอ่านได้เลยนะครับผมก็พยายามหาอ่านแล้วก็เอาจากประสบการณ์จริงมาพูดดีกว่านะฮะแล้วก็สิ่งที่อ่านมาอาจจะเป็นบาง
อืม ใช่
quote ที่แบบน่าสนใจมันมีอันนึงของ Brick Info TV เขาบอกว่าโลกไม่ได้สนใจว่าคุณทำโลกไม่ได้สนใจว่าคุณทำอะไรได้บ้างแต่สนใจว่าจะปรับตัวและพัฒนาต่อไปได้หรือเปล่าในยุคปัจจุบันซึ่งแบบพี่ไปเจอ
อืม
quote นี้แล้วพี่แบบ เฮ้ย อันนี้จริงว่ะเพราะว่าในฐานะที่เรากำลังอย่างบริษัทเรากำลังจะ recruit คนเข้ามาคือกำลังจะรับคนเข้ามา จริงๆอ่ะถามใจเราลึกๆอ่ะเราก็ไม่ได้สนใจนะว่าในวันแรกอ่ะเขาจะทำอะไรได้บ้างแต่ว่าเราจะมองละ ว่าเขาจะสามารถปรับตัวและพัฒนาต่อไปได้ไหมในศักยภาพที่เขามีสิ่งที่เราจะมองเห็นจากในมุมมองของการบริหารคนก็คือเราก็มองไปแล้วว่าเด็กคนนี้มี
อืม
character ยังไงอย่างแรกคือสมมุติว่าคุณสมัครเป็นครีเอทีฟผมดู
อืม
character คุณก่อนเลย
อืม
character ของความเป็นครีเอทีฟคืออย่างหนึ่งคือเรารู้อยู่แล้วว่าคุณจะต้องสื่อสาร ฉะฉาน แล้วก็ดูมีความคิดสร้างสรรค์คือเรื่องของการสื่อสารเป็นพื้นฐานของครีเอทีฟที่สำคัญเพราะว่าครีเอทีฟเป็นหนึ่งงานที่ใช้ความคิดก็จริงแต่คุณไม่สามารถใช้ความคิดอยู่คนเดียวแล้วก็พูดตัวเองอยู่คนเดียวเพราะคุณต้องออกไป
อืม
present งานคุณต้องออกไปเจอลูกค้าคุณต้องถ่ายทอดกับฝั่ง
อืมใช่
production คุณต้องคุยกับฝั่ง post production ถ้าคุณล้มเหลวตั้งแต่การสื่อสาร
อืม
ไม่มีความมั่นใจใน character ตรงนั้นเราก็รู้แล้วว่าเด็กคนนี้พัฒนาต่อยาก
อืม
ต่อให้คุณจะมีแนวคิดที่ดีมากแต่ว่า
อืม
วันหนึ่งถ้าสมมุติเรามองเห็นว่าเขาจะสมมุติเขามีแนวคิดที่ดีแล้ว character เขายังไม่ออกในเรื่องของการสื่อสารแต่เรามองว่า คือเขาน่าจะปรับได้อ่ะ ก็ไปได้แต่ถ้ามันไม่มีเลยอ่ะเราดู character แล้วมันไม่ได้เลยอย่างเงี้ยมันก็คือไม่ได้ ในความคิดเราภาพแรกที่เราเจอ
อืม
quote นี้แล้วเราก็มา sync กับเรื่องนี้เรารู้สึกว่า อันนี้จริงว่ะมันก็เลยทำให้ นั่นคือเป็ดในยุคนี้ที่
อืมอืม มีส่วน
เป็ดในยุคนี้ที่ gen อย่างเราเนี่ยอย่างเนสขึ้นมาเนสก็บอกเนสก็เป็นเป็ดแต่เนสก็อาจจะเป็นเป็ดที่ มันจะมีคำว่าเป็ดมัน หลายแบบมากๆเลยนะแต่ว่าอย่างสมมติว่าเนสบอกว่าเนสเป็นเป็ดพี่จะมองว่าเนสเป็นเป็ดที่ทำเรื่องของคอมพิวเตอร์กราฟิก
อ่า
ได้เกือบหมด ซึ่งก็กลายเป็นว่าเนสก็เป็น
อืม
specialist อยู่ดี ถูกไหม
มันกลายเป็นว่า
ในมุมหนึ่ง
เป็ดเป็ดมันจะมีความเข้าใจในตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้แล้วมันเหมือนจะเป็นตัวเชื่อมทุกคนเข้าด้วยกันเพราะว่าเขาเข้าใจหลายด้านตรงนี้ด้วยมันก็เป็นพรสวรรค์อย่างหนึ่งของคนที่เป็นเป็ด
อันเนี้ยมีอย่างหนึ่งที่อยากถ่ายทอดและรู้สึกว่าเนี่ยคือเรื่องจริงที่มันเกิดขึ้นในสังคมปัจจุบัน
อ่า
อยากให้ลองสังเกตคนที่เป็นผู้นำคนที่เป็นผู้บริหารคนหรือว่าจะเป็นหัวหน้าคนก็ได้ไม่ต้องผู้บริหารเอาแค่ระดับชั้นหัวหน้าฝ่ายเนี่ยส่วนใหญ่คนพวกนี้จะเป็นคนที่มีความเป็นเป็ดสูง
อ่า อ่า อ่าอ่าจริง
คื อมันเป็นจริงๆมันคือพี่ว่ามันเป็นบุคลิกภาพหนึ่งเป็นสิ่งที่ควรจะมีของผู้นำเลยนะเพราะว่าคุณจะเป็นผู้นำได้เนี่ยคุณควรจะต้องมีความเป็นเป็ด
อ่าต้องอ่า
ซึ่งเป็นเป็ดมันคือภาษาไทยแต่ถ้าพูดจริงๆภาษาแบบทำงานก็คือมีความเป็น multi-skill คุณอาจจะไม่ได้ เก่งถ่ายภาพคุณอาจจะไม่ได้เก่งเรื่องคอมพิวเตอร์กราฟิกแต่ว่าคุณต้องรู้แล้วคุณก็ต้อง
อ่า อ่า
ลงไปคลุกคลีกับมันแล้วก็คุณไม่สามารถลงไปทำเองได้หรอกแต่ว่าถ้าคุณรู้เนี่ยคุณจะ
อืม
manage มันได้ดีขึ้นเช่นเดียวกันกับถ่ายภาพคุณไม่สามารถจะบอกว่าถ้ากดชัตเตอร์ตรงนี้แล้วภาพมันจะออกมาแบบนี้แล้วมันจะสวยมากๆ
อืม
แต่ถ้าคุณรู้วิธีการคุมแสงรู้โทนสีภาพ ถ้าในงาน production
อื ม
คุณไม่ต้องลงมือทำเองเพราะฉะนั้นแปลว่าคนที่เป็นผู้บริหารหรือเป็นหัวหน้ามันจะต้องมีความเป็น
ใช่ใช่
multi-skill แล้วมันก็จะเป็นบุคลิกหนึ่งที่ส่วนใหญ่แล้วเนี่ย
อ่า
คนที่โตขึ้นมาแล้วพุ่งไปเป็นเรื่องของโปรดิวเซอร์เอยไปเป็นเรื่องของหัวหน้าฝ่ายเอยเนี่ยมันจะเป็นคนเนี้ยคนที่แบบมีความรู้กว้างแล้วก็ multi-skill แล้วก็มีทักษะในการพูดในการสื่อสารที่ดี
อืม อ่า
แต่ว่าคนที่เป็น
คือเขาจะเข้าใจ ในเรื่องอ่ะสมมติว่าเขาเข้าใจช่างภาพใช่ไหมเขาก็จะรู้ว่าอันเนี้ยถ่ายได้ไม่ได้แต่ถ้าเกิดว่าเขาไม่เข้าใจเขาจะแบบอ้าวทำไมอยากได้อย่างเงี้ยทำไมถ่ายไม่ได้วะอะไรเงี้ยอ่ะ
อืม อืม ใช่ เออ เออเออ
พอเขาเข้าใจปุ๊บเขาก็จะรู้อ๋อโอเคมันถ่ายไม่ได้เขาก็จะเข้าใจพนักงานหรือว่าลูกน้องเขาได้ดีขึ้นด้วยใช่
เออ เออเออใช่แล้วก็ ในอีกมุมหนึ่งถ้าคนที่เป็นแบบ specialist เลยเป็นแบบรู้ลึกเลยเนี่ยส่วนใหญ่จะอยู่ ในชั้นปฏิบัติงานที่แบบ เขาทำงานของเขาเลยแบบนี่คืองานเขาแล้วเขาก็ รับผิดชอบจ็อบเขาจนเสร็จอะไรอย่างเงี้ยมันก็มีความ มันพี่ใช้คำว่าประสบการณ์พี่แล้วกันพี่มองเห็นว่ามันเป็นแบบนั้นว่าจะมีคนที่แบบเป็นแบบ multi-skill แล้วก็มีคนที่เป็น special คือรู้เฉพาะด้านนี้แล้วก็ทำไม่เฉพาะด้านนี้แต่ในวันหนึ่งคนที่เป็น special เขาก้าวขึ้นมาเพื่อที่ไปเรียนรู้เรื่องอื่นได้เพราะฉะนั้นไอ้คำว่าเป็ดไอ้คำว่า multi-skill อะสุดท้ายท้ายสุดมันอยู่ที่ตัวเราว่าเราจะวาง position ตัวเองยังไงแล้วอยากจะ ทำให้ตัวเราเองเป็นยังไงแต่ถ้าเราพูดในยุคปัจจุบัน เนสบอกเนสเป็นเป็ดข้อดีของเป็ดในมุมมองของเนสเอาแบบ เอาประสบการณ์แล้วกันเราไม่มองว่าแบบเอ้ยมันทำอย่างนี้ได้เอาประสบการณ์ที่เกิดขึ้นกับตัวมีแชร์ไหมแชร์กับเพื่อนๆหน่อย
อืม เป็ดสามารถจบงานด้วยรวดเร็วแล้วก็ด้วยตัวเอง
อืม
ผมว่ามีงานชิ้นหนึ่งอ่ะสมมติว่าเป็น motion graphic วิดีโออะไรสักอย่างใช่ไหม ทำไปทำมาอ้าวต้อง
อืม
retouch รูปนี่หว่าอ้าว
อืม
Photoshop เป็นอีกอะไรเงี้ยเราก็จะสามารถโยกไป
อืม
Photoshop ได้แต่ถ้าเกิดว่าเราไม่มี multi-skill แบบเนี้ยเราก็ต้องวิ่งไปหากราฟิก กราฟิกทำมาหน่อยซึ่งมันก็จะเพิ่ม
อืม
range เวลางานให้แบบกว้างขึ้นคราวนี้พอเราจบเองได้เนี่ยเราจะเข้าใจว่า
อืม
เราจะโยนมาทำ motion ยังไงต่อ เราก็จะจัดการด้วยตัวเองอะไรเงี้ยมันก็เป็นแบบ
อืม
มันเป็นข้อดีมากๆแต่ว่าไม่ได้สนับสนุนว่าทุกคนต้องแบบเป็นทุกอย่างมันจะกลายเป็นว่า
อืม
ที่ออฟฟิศสั่งอะไรมาก็ทำอะไรเงี้ยบางทีก็ต้องดู balance ด้วยว่ามันเรารับไหวไหมไม่ใช่แบบว่า
อืม อืม อืม
ทำกราฟิกอยู่ไปไปมาๆแบบต้องไปทำ present ใน PowerPoint อย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่ไงถ้าเกิดว่ามันจำไปมันก็ไม่ดี
อืม
มันต้องอยู่ใน area ที่เราแบบควบคุมได้ด้วยใช่ครับ
ใช่ใช่คือความเป็นเป็ดมันก็จะมีความเชื่อมโยงหลายอย่างเราไม่ได้บอกว่าเราสนับสนุนให้ทุกคนเป็น multi-skill อย่างเช่นสมมุติว่าพี่เป็นครีเอทีฟแล้วพี่จะอยากจะเรียนรู้ในการ ทำซ่อมรถ
อืม
แล้วพี่จะกลายเป็น multi-skill
เออมันก็เออใช่มัน
นึกออกไหม ซึ่ง
มันคนละคล้ายกันอ่ะ
มันไม่ได้สอดคล้องแล้วมันไม่ได้ใช้
เออ
มันไม่ใช่แบบนั้นใน part ของเราในเรื่องของการทำงานมันก็คือสมมุติว่าผมอยู่ใน production ผมก็ต้องรู้ว่าผมเป็นครีเอทีฟแต่ผมก็ควรจะรู้ว่าการถ่ายภาพเป็นยังไงผมควรจะรู้ว่าโอเคถ้า
อืม
CG จะขึ้นประมาณไหนจะต้องเป็นยังไงอันนี้คือความเป็น multi skill ที่เราจะต้องไปเสริมกับแต่ละคนเพื่อให้ตัวเรามีมูลค่ามากขึ้นแล้วพี่พูดตรงๆว่าณวันเนี้ย คนที่เป็น multi skill เป็นเป็ดเนี่ยมันมีมูลค่าสูงขึ้นและไม่ได้ถูกมองในตลาดว่า
อืม
โอ๊ยไอ้นี่ไม่สุดสักทางไม่จริงเลยเพราะในโลกยุคปัจจุบันต้องการคนที่เป็น
อืม
multi skill มากๆเพราะอย่างที่เนทบอกหนึ่งเลยคือเขาลด cost สองเลยคือเขามองว่าคนที่เป็นเป็ดสิ่งพื้นฐานที่เป็นข้อดีของเป็ดเลยคือคนพวกนี้จะเป็นคนที่เรียนรู้ได้เร็ว แล้วเขาจะไม่ค่อยกลัวในการ เฮ้ยฉันจะต้องเรียนรู้สิ่งนี้ฉันจะต้องเรียนรู้สิ่งนี้เพราะเขาผ่านจุดที่แบบว่าโอเคไปเรียนรู้สิ่งนี้ก็ได้โอเคฉันไปเรียนรู้สิ่งนี้ก็ได้นึกออกไหมมันก็เลยกลายเป็นว่า
อืม
อย่างน้อยๆเนี่ยมันจะเห็นว่าไอ้คนที่เป็น multi skill เนี่ยแม้ว่าเขาจะไม่สุดแต่มันแปลว่าเราเห็นทรายบางอย่างเราเห็นสัญญาณบางอย่างว่าเขาจะสามารถเรียนเราสามารถถ้าเราเป็นผู้บริหารเราจะมองว่าเด็กคนนี้เราสามารถใส่อะไรเข้าไปเพิ่มได้เพื่อที่ให้เขาแบบว่า
อื ม
เรียนรู้ต่อเพื่อที่มี multi-skill มากขึ้น ปรับตัวได้ดีอะไรแบบเนี้ยซึ่งอันนี้คือข้อดีที่พี่มองว่ายุคปัจจุบันมันเป็นแบบนั้นแต่ข้อเสียมันก็มีข้อเสียเนี่ย
ใช่
ก็อย่างที่พี่บอกข้อเสียคือถ้าสมมติว่า ด้วยความที่เป็น multi-skill เนี่ย แล้วเป็นคนที่พี่ว่าอย่างหนึ่งคือเขาเป็นคนที่ต้องเป็นคนที่ ตัดสินใจอะไรค่อนข้างกล้าเสี่ยง
อืม
แต่มันก็จะมีบางครั้งที่อาจจะเสี่ยงไปในจุดที่เหมือนที่เนทบอกสนับสนุนเลยไปเสี่ยงในจุดที่มันไม่ควรจะเสี่ยงอย่างเงี้ย
อืม
อันนี้ก็อาจจะอย่างเช่นสมมติพี่มีความรู้เรื่องบริหาร บ้างแต่พี่อยู่ๆพี่อยากจะกระโดดไปจับงานอย่างอื่น
อืม
อะไรอย่างเงี้ยมันก็อาจจะ
อ่าอ่า
ผิดจุดผิดจุดผิดประเด็นแล้วมันก็จะเกิดความเสี่ยงกับตัวเอง
อ่า ใช่ครับใช่แล้วก็มันจะมีเรื่องของบางออฟฟิศที่แบบว่าอ้าวคุณก็ทำเป็นนี่
อืม
ก็จะแบบ โดนโยนงานให้ตลอดเขารู้ว่าแบบทำอันนู้นเป็นอันนี้ก็เป็นอันนี้ก็เป็นข้อเสียที่คนอื่นสามารถจะมองเราได้แบบว่า
อืม อืม
แบบโยนงานโยนอะไรให้ตลอดอย่างนี้ก็ได้ซึ่งเราก็ต้องหัดปฏิเสธด้วยถ้ามันไม่ใช่เรื่องที่เราแบบว่า
อืม
ไม่แบบมันไม่ใช่ที่จะต้องมารับจริงๆอะไรเงี้ย
อืมอืม
ใช่ครับ
ผมว่ามันอันนี้เป็นเรื่องของ balance ในการ จัดการงานละ มันก็จะลึกไปอีกพอสมมติว่าเราเป็นคนที่เป็น multi-skill แล้วเราทำงานอยู่ในสังคมการทำงานวงกว้างเนี่ยเราไม่รู้ว่า สุดท้ายเนี่ยไอความเป็น multi-skill ของเราเนี่ยมันดีในแง่ของการทำงานแต่มันอาจจะไม่ดีในแง่ของ สังคมโดยรอบตัวเรา หรือว่าในแง่ของตัวชิ้นงานด้วยซ้ำไป
อืม
ทำไมถึงพูดแบบนั้นที่พูดแบบนั้นก็คือโอเคคุณหมออาจจะบอกว่าวันนี้ยกตัวอย่างเช่นอย่างวันนี้สั่งงานไปชิ้นหนึ่ง แล้วเราก็เห็นว่า you ทำได้เราก็ให้ you เพิ่มอีกชิ้นหนึ่งโดยที่
อืม
เราอาจจะมีพี่อาจจะมีคนที่เป็น unit เนี้ยที่คอยทำสิ่งนี้ได้ดี
อืมอืม
แต่พี่มองว่าอ้าวแต่ถ้า you จบเรื่องนี้ด้วยตัวคนเดียวได้ควรจะจบ
เออเก็บอีกคนไว้ดีกว่า
ปรากฏว่าเราก็ทุ่ม เออ
เออ
เราก็ทุ่มไปคนนาย A โดยที่นาย B ก็ไม่ได้ทำงานใช่ไหมแต่นาย
อืม
A ได้ทำงานสองงานนาย A อาจจะพอใจแต่ว่านาย B ก็อ้าวแล้วงานเราคือยังไงถูกปะแต่ใน
อืมอืม
part เดียวกันที่นาย A พอใจนาย A feedback งานกลับมา นาย A ก็อาจจะแบบ ทำงานสองชิ้นน่ะด้วยความที่มันถืองานน่ะ
อืมอืม
ทำได้ก็จริงแต่ประสิทธิภาพในการทำงานมันอาจจะไม่ได้เต็มร้อยเพราะฉะนั้นไอ้ความเป็นเป็ดเราก็ควร balance ให้มันดีเราเรียกว่าใช้มันให้เป็นประโยชน์คือต้องมีความ จะเรียกว่ามีทักษะในการตัดสินใจที่ดี
อืมใช่
อย่างแรกคือ รู้หน้าที่ตัวเองว่าตัวเองทำอะไรอันนั้นคือสำคัญที่สุดสองคือประเมินเวลาในการทำงานในแต่ละอย่างแต่ละชิ้นงานที่ได้รับมอบหมาย แล้วอย่างที่สามก็ค่อยที่จะโอเคถ้าเสร็จจากหนึ่งสองเรารู้ละหน้าที่เราคืออะไรสองเรารู้แล้วเวลาเราจำกัดแค่ไหนเราต้องทำเสร็จสมมติว่าเราเสร็จแล้วจริงๆอย่างที่สามเราค่อยโอเค
อืม
เราทำสองอย่างแรกเรียบร้อยแล้วมันไปต่อได้ในการที่จะช่วยเหลือองค์กรหรือช่วยเหลืองานส่วนอื่นเราก็ค่อย เป็นไปเรียนรู้ในทางนั้น อืม
เมื่อกี้พี่เกมรู้เรื่องอะไรนะ หลุด point ใช่ไหม
อืม
เพิ่งฟังพอดแคสต์มาเรื่องหนึ่งพี่ในซีเคซอสนี่แหละ
ยังไง
อ่า
เออเออ
มันจะมีวอร์เรนบัฟเฟตที่เป็นนักลงทุนน่ะ กับ
อืมอืมอืม
บิลเกต
ครับ
สองคนนี้จะเป็นรุ่นคุณปู่ที่แบบว่าสนิทกันมากเป็นเศรษฐีสนิทกันมากใช่ไหมเสร็จแล้ววันหนึ่งอ่ะ
อืม
วอร์เรนบัฟเฟตอ่ะไปกินข้าวบ้านบิลเกตด้วยพี่ เสร็จแล้วพ่อของบิลเกตอ่ะถามทั้งสองคนว่า
เออ
ถ้าจะให้เขียนคำคำหนึ่งออกมา เขียนคำคำหนึ่งออกมาแบบสาธยายทั้งชีวิตของทั้งสองคนอ่ะที่เป็นเศรษฐีแบบพันล้านติดอันดับโลกแล้วอ่ะจะเขียนคำว่าอะไร
อืม อืม อืม
คราวนี้ทุกสองคนเนี้ยไปแยกย้ายเขียนออกมาไว้พี่ แล้วคำมันออกมาเป็นคำว่าอะไรรู้ไหม
อืม
มันเป็นคำว่าโฟกัสของทั้งสองคนเลยเว้ย
อะไร โอ้โห
เขาบอกว่าทุกคนเราต้องโฟกัสอยู่ในจุดที่ตัวเองควรจะเป็นห้ามหลุดโฟกัส
อืม
ถ้าเราเป็นเป็ดเราก็ควรจะโฟกัสในสิ่งที่แบบว่า
อืม
balance ให้มัน standard ใน area ที่เราเป็นอยู่อะไม่ใช่แบบว่า
อืม อืม
รับอันนู้นรับนี้มาใช่ไหมมันกลายเป็น2 point พอแยกเป็น2 point ปุ๊บมันจะ50-50%อย่างเงี้ยมันจะแบ่ง
อืมอืม
อะไรเงี้ยใช่ครับ
อืม
ขนาดนักลงทุนยังไงเขายังพูดเรื่องโฟกัสเลย
อืมอืม
ใช่ใช่
สุดท้ายก็คือคนที่ประสบความสำเร็จมากๆเขาก็ยังค่อนข้างที่จะ ชัดเจนว่าสิ่งที่สำคัญที่สุดในการที่จะผลิตงานหรือว่าทำชิ้นงานหรือทำองค์กรทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จคือคุณต้องมีโฟกัสกับสิ่งนั้น
ด้วยใช่
แล้วก็มีการจัดวาง priority คือการจัดวางลำดับความสำคัญ
อืมอืม
ที่ถูกต้อง เออ
แต่ไม่ใช่ว่าห้ามมันเป็ดนะไม่ใช่ว่าห้ามมันเป็ดนะ
คนเราเนี่ยมีหลาย อืมใช่ใช่ใช่
เออไม่ใช่แบบต้องเจาะเรื่องเดียวอย่างงี้ไม่ใช่นะแต่ว่ารู้ตัวเองแค่นั้นเอง
อืมอืม ใช่ใช่ก็ย้อนกลับไปอย่างที่เราบอกว่า สมมุติว่าวันหนึ่งคุณอยู่ในตำแหน่งกราฟิกของบริษัท คุณควรจะเป็นสมมุติว่าแต่ว่าเฮ้ยฉันอยากจะเรียนรู้คุณคงไม่ข้ามไปเรียนรู้เรื่องของการ เขียนคอนเทนต์เลยนึกออกไหมหมายถึงว่า
อืมอืม
content writer คือ คุณอาจจะข้ามไปเรียนรู้ในเรื่องของการถ่ายภาพหรือคุณอาจจะข้ามไปเรียนรู้ในเรื่องของคอมพิวเตอร์กราฟิก ซึ่งคอมพิวเตอร์กราฟิกก็มีอีกหลายศาสตร์กราฟิกก็มีอีกหลายศาสตร์มี retouch มีนู่นมีนี่ถูกไหม
อืม
มันอาจจะเป็นแบบนั้นในมุมในเชิงนั้นซึ่ง มันจะเหมาะสมกว่าในแง่ของการทำงานในยุคปัจจุบัน คือเราต้องการเป็ดแต่ก็กลายเป็นว่าในโลกตลาดปัจจุบันก็ต้องการเป็ดที่เป็ดเฉพาะทางไม่ใช่ว่าคุณบอกว่าคุณเป็นกราฟิกแล้วคุณอยากจะเป็น
อืม
AE
อืมใช่
นึกออกปะอันเนี้ย
ใช่อ่า
อาจจะทำให้คุณหลุด point ได้ซึ่งเรามองว่าในโลกปัจจุบันนะนี่ความคิดเราเองนะเรามองว่าการเป็นเป็ดหรือเป็น multi-skill เนี่ยควรจะอยู่ ในครอบรวมของอย่างเช่นคุณอยู่ production คุณทำงาน production คุณก็ควรจะเป็นเป็ดในวง production
อืมในวงนั้น
คุณไม่ควรจะข้ามไปเป็นเป็ดในเซลล์อะนึกออกปะ
อืมใช่
มันจะไม่ได้ support ให้ชิ้นงานของคุณดีขึ้นอย่างหนึ่งข้อแรกแต่ไม่ได้หมายความว่าคุณไม่ควรทำนะฮะแต่ถ้าคุณทำได้ดีจริงๆแล้วคุณทำสองอย่างได้นั่นคือคุณเก่งมากอันนั้นคือคุณเก่งเรายอมรับแต่ว่าเราก็บอกน้องๆหลายๆคนที่กำลังจะเริ่มเข้ามาใน
อืม
ชีวิตการทำงานน่ะมันควรจะเริ่มจากอย่างเนี้ยควรจะสนใจในสิ่งที่ทำแล้วก็แตกแขนงออกไปวาด mind map ของตัวเองก็ได้ว่าอาชีพของตัวเองอยู่ตรงกลาง
อืมอืม
แล้ว ฉันสนใจอะไรบ้างแล้วลากเลยครับวาด mind map ตรงกลางเขียนอาชีพตัวเองลากว่าฉันสนใจสิ่งนี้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 แล้วอีกขาหนึ่งก็วาดอีก สิ่งที่เกิดขึ้นและควรจะทำ ถ้าฉันเป็นอาชีพนี้คืออะไรทีนี้มันจะ sync กันเอาฝั่งซ้ายฝั่งขวามาเชื่อมกันว่าอ๋อ
อืมอืม
โอเคถ้าฉันเป็นกราฟิกฉันควรจะเรียนรู้เรื่อง คอมพิวเตอร์กราฟิกไว้ด้วยด้านนี้ก็จะเขียนฉันอยากเรียนรู้คอมพิวเตอร์กราฟิกทางด้านซ้ายด้านขวาเขียนว่าฉันควรเรียนรู้มึง sync กันปุ๊บจบเพราะนั้นก็แปลว่าเราเจอสิ่งที่ multi-skill เราต้องการแล้วได้ใช้จริงในชีวิตประจำวันซึ่ง เราว่าจะช่วยคนทำงานในยุคใหม่ได้เยอะมาก
อืม เคยฟังเรื่องหนึ่งมาเหมือนกันพี่เขาบอกว่าถ้าอยากรู้ว่าตัวเองชอบอะไรเงี้ยให้
ยังไง
list เป็นข้อมา
อืม
อาจจะแบบ10 20ข้ออะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วเนี่ย
อืมอืมอืม อืมอืมอืม
ห้าข้อแรกมันคือสิ่งที่เราชอบที่สุดแล้วห้าข้อนั้นมันจะแบบ
อืม
อยู่ในกลุ่มเดียวกัน โดยธรรมชาติเลยอ่ะ
อืม
มันจะไม่ใช่แบบว่าเราชอบวิดีโอแต่ข้อสองเราไป
อืม
แต่งรถชอบเครื่องยนต์อะไรเงี้ยมันไม่มีทางแบบหลุดขนาดนั้นห้าข้อแรกจะเป็นห้าข้อที่สรุปว่าเรากำลังชอบอะไรแล้วเราควรโฟกัสตรงนั้น
อืม อืม อืมดีอันนี้ดีน่าลองทำ
อืม ใช่
จริงๆถ้าใครฟังจบแล้วอยากไปลองทำก็ไปลองดูได้นะเพราะว่า
ครับ
เชื่อว่ามันน่าจะ guideline ในชีวิตน้องๆที่อาจจะยังไม่จบก็ได้นะเรียนปริญญาตรีอยู่อย่างเงี้ยอาจจะ guideline ชีวิตในการเรียนจบได้เยอะเลยว่าแบบโอเคฉันควรจะพุ่งไปทางไหนแล้วการเตรียมตัวก่อนที่ฉันควรจะพุ่งไปทางนั้นเนี่ยฉันควรจะต้องมี skill อะไรบ้างแต่โลกยุคนี้นะครับพูดแบบ ในฐานะคนที่เป็นหัวหน้าฝ่าย production ในขอบสนามแล้วกัน คือเราพูดตรงๆเลยว่าเราไม่สามารถรับคนที่เก่งอย่างเดียวมาได้แล้ว
อืมอืม
เก่งแค่อย่างเดียวอันนี้เราประสบการณ์ตรงเราไม่ได้บอกว่า ทุกบริษัทเป็นนะแต่บริษัทเราอะในฐานะที่เราเป็นคนมีส่วนในการที่จะพิจารณาคนเข้ามา ทุกวันนี้เกณฑ์เราคืออย่างน้อยๆคุณต้องทำได้2อย่างสมมติว่าคุณเป็นครีเอทีฟคุณก็ต้องทำอย่างอื่นได้สมมติว่าคุณเป็นช่างภาพคุณก็อาจจะต้องตัดต่อได้หรือมีความเข้าใจทางด้านตัดต่อได้ด้วยเพราะงาน
อืม
production มัน sync กันอย่างการเป็นช่างภาพกับตัดต่อได้เนี่ยมันคือการลำดับภาพในหัวได้เลย
อืมใช่
นี่คือสิ่งหนึ่งที่ถูกไหมถ้าคนทำงาน
ใช่
production จะรู้ว่าถ้าเป็นช่างภาพแล้วตัดต่อได้เวลา scene ที่ถ่าย กับฉากที่ตัดคุณจะลำดับภาพในหัวได้
อืมอืม
หรือคุณเป็นกราฟิกกับคุณเป็น grading คือเกรดสีได้อย่างเงี้ยอะไรเงี้ยคือแบบ มัน sync กันหมดเพราะฉะนั้นในประสบการณ์ปัจจุบันน่ะอยากบอกน้องๆทุกคนหรือคนที่กำลังทำงานอยู่ก็ได้ฮะยังไงก็ต้องมี multi-skill เพราะโลกยุคนี้ มันไม่ได้ปฏิเสธเป็ด แต่มันต้องการเป็ดที่พร้อมพัฒนาตัวเองอยู่เสมอไม่ใช่เป็ดที่แบบ
ใช่
โอเคฉันเป็นเป็ดทำทุกอย่างแต่ไม่สำเร็จสักอย่างไม่ใช่แบบนั้นเราไม่ได้บอกให้คนแบบนั้นคนเป็นแบบนั้นเราบอกให้คนเป็นเป็ดที่พร้อมพัฒนาตัวเองแล้วบริษัทก็ต้องการคนแบบนั้นแน่นอนอันนี้คือเรื่องจริงที่เกิดขึ้นในปี 2020
ใช่ครับสุดท้ายแล้วก็คือคุณทำได้ไหมถ้าคุณทำไม่ได้จะมีคนอื่นทำได้แค่นั้นก็จบ
อืม
ใช่
ใช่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 
แค่นั้นเลย
ใช่ อ่ะก็น่าจะประมาณเนี้ยเรื่องเป็ด
ประมาณนี้ครับ
จริงๆพี่ก็เป็ด
ใครสงสัยก็
เนก็เป็ดทุกคนเป็ดหมด
ทุกคนมีความเป็ดอยู่แล้ว
อืม
อืมใช่แต่ว่าบางคนก็แบบว่า ยังไม่มั่นใจตัวเองเท่าไหร่อย่างเช่นแบบว่านักศึกษาปีสามปีสี่เงี้ยบางทีเรียนมายังไม่รู้เลยว่าตัวเองชอบไหม
อืมอืม
แต่ว่าก็ทำไปอะไรเงี้ยน่าเป็น topic ในการคุยนะพี่เรื่องแบบว่า
อืมอืม
เรียนมาแบบปีสามแล้ว ไม่ไหวแล้วจะซิ่วอะไรเงี้ยมีผลกระทบอะไรเงี้ยอืม
อืม อืม
น่ามาพูดเหมือนกัน
ดีดีดีเก็บไว้ EP หน้า
ได้ได้
ได้ได้ครับ
นี่ก็ประมาณนี้น่าจะครึ่งชั่วโมง
EP นี้ ประมาณนี้นะ
ครับ
ได้อยู่ได้อยู่สนุกดีครับก็เนี่ยแหละเรื่องของการทำงานที่เราหยิบมาฝากกันจากคนที่ทำงานอยู่ณตอนนี้ครับแล้วก็ใช้ชีวิตเป็นพนักงานแล้วก็ยังอยู่ในผมใช้คำว่าอยู่ในเจเนอเรชันเดียวกันกับ
อืม
น้องๆวัยรุ่นหลายคนแล้วก็เป็นเจนเดียวกับเพื่อนร่วมงานหลายๆคนเพราะผมเชื่อว่า
ครับ
อุตสาหกรรมตอนนี้ในการทำงานวงการธุรกิจด้านต่างๆเนี่ยมีคนที่อายุอยู่ระหว่าง 22-30 แบบพวกเราเยอะ
อืม
แล้วก็มันจะมี generation gap บางอย่างที่คน 30 กับคน 40 คุยกันไม่รู้เรื่อง
อืมอืม
เราก็เลยเป็น อาจจะเป็น part หนึ่งที่เราถ่ายทอดไป ว่าโอเคถ้าใน gen เนี้ยของเราอ่ะมันเป็นยังไงกับรายการถอกประเด็นนะฮะก็
อืม
EP นี้เกี่ยวกับเรื่องเป็ดครบถ้วนไหมน้องเนส
ครับครบครับเคลียร์ครับ
โอเคนะก็
ถ้าใครไม่เคลียร์ก็คอมเมนต์ได้เดี๋ยวเราคุยปรึกษากับพี่เกมแล้วมาตอบก็ได้ถ้าแบบว่า
จะ
มีเรื่องแบบซีเรียสจริงๆเนี้ยทักมาทางเพจได้เลย
ใช่ใช่ใช่ปรึกษาได้หมด
เราทาง ใช่ครับปรึกษาได้หมด
เออเออเอออ่ะก็ประมาณนี้ครับ
ประมาณนั้นครับ
EP นี้ EP ที่3แล้วยังไงฝาก ช่วยกันถ้าชอบนะก็ช่วยกันขยายต่อเรียกว่าส่งต่อ ใช้คำว่าประสบการณ์แล้วกัน
ครับ
ส่งต่อประสบการณ์แชร์กันในการทำงานแล้วใครเจออะไรแบบไหนมีความเป็ดแบบไหนหรือว่าไปเจอเรื่องราวอะไรเกี่ยวกับเป็ดความเป็น
อืม
multi skill มานะฮะคอมเมนต์ไว้ได้เลยเราจะได้มาพูดคุยกัน EP หน้านะเจอกันวันจันทร์จะเป็นเรื่องอะไรเนี่ยก็รอติดตามแต่เชื่อว่าน้องเนสเนี่ยจะหยิบประเด็นน่าสนใจมาพูดคุยกันเหมือนเช่นเคยครับก็
ได้ครับ
รอติดตามนะฮะอ่ะ EP นี้เกมเองแล้วก็
เนทครับ
น้องเนสพอดเอง yeah
ครับ
โอเค bye bye see you again ครับ
เจอกันครับสวัสดีครับ เจอกันครับ
ครับ